สวัสดีค่ะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้านะคะ วันนี้ไดก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบ HONDA Sensing นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวระบบนี้เนี่ยก็คือเทคโนโลยีอัจฉริยะความปลอดภัยจาก Honda นะคะ ซึ่งเขาจะมีชื่อว่า HONDA Sensing ซึ่งในแต่รถแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันออกไป บางรุ่นก็จะมี ห้า ระบบ หก ระบบ และ เจ็ด ระบบนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ไดจะมาแนะนำระบบ แล้วก็รวมไปถึงวิธีการใช้งานเบื้องต้น ก็คือเป็น HONDA Sensing ใน เอช อาร์ วี eHEV นั่นเองค่ะ ในส่วนของ เอช อาร์ วี นะคะ เขาก็จะมี HONDA Sensing มาให้ หก ระบบค่ะ เดี๋ยวไดจะขึ้นภาพไปให้นะคะ ในส่วนของระบบ HONDA Sensing นะคะ เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยในการช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการชนหรือลดความรุนแรงเกิดจากอุบัติเหตุในบางสถานการณ์เท่านั้นนะคะ มิใช่ระบบเพื่อทำการขับขี่ปราศจากการชนอุบัติเหตุหรืออันตรายใดๆนะคะ และอาจจะมีบางสถานการณ์ที่ระบบ HONDA Sensing จะไม่ทำงานหรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานรถยนต์ของผู้ขับขี่นะคะ รวมไปถึงลักษณะการขับขี่ สภาพรถยนต์ สภาพถนน สภาพภูมิอากาศ และปัจจัยแวดล้อมอื่นๆนะคะ ทั้งนี้ผู้ขับขี่ โดยใช้ความระมัดระวังอยู่เสมอค่ะ และควรศึกษาข้อมูลวิธีการใช้รวมถึงขั้นตอนของระบบต่างๆ อย่างละเอียดในคู่มือใช้รถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ระบบที่หนึ่งนะคะก็คือ ซี เอ็ม บี เอส ค่ะ เป็นระบบเตือนการชนรถและคนเดินบนถนนพร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ การทำงานของระบบนี้ก็คือเขาจะใช้กล้องกล้องหน้าในการตรวจจับรถและคนเดินบนถนนในกรณีที่เสี่ยงการเกิดการชนด้านหน้านะคะ ซึ่งระบบจะแจ้งเตือนด้วยสัญลักษณ์บนมาตรวัดพร้อมเสียงเตือนค่ะ และถ้าผู้ขับขี่ยังไม่ตอบสนองระบบจะช่วยเสริมแรงเบรกนะคะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ เงื่อนไขในการทำงานนะคะ ก็คือระบบนี้จะทำงานที่ความเร็ว ห้าถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะ วิธีการใช้งานก็คือเข้าไปที่ Safety Support ก่อน วิธีการเข้า Safety Support นะคะ ก็คือมาตรงนี้ค่ะ ตรงปุ่ม Home แล้วก็เลื่อนตัวนี้นะคะ นี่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  Safety Support เสร็จแล้วก็กด อ่าเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลง ซึ่งอ่าเราจะกดปิดได้อะมันจะมีแค่สองระบบนะคะ ก็จะมี อาร์ ดี เอ็ม และ ซี เอ็ม บี เอส นะคะ อันนี้ก็คืออันนี้เราเปิดอยู่ ถ้าเรากดปิดมันก็จะขึ้นเป็น ซี เอ็ม บี เอส off ซี เอ็ม บี เอส on นั่นเองนะคะ ระบบที่สองนะคะ ก็คือ เอ ซี ซี with แอล เอฟ เอฟ นะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำนะคะ ก็คือการทำงานของระบบนี้นะคะ ระบบจะช่วยควบคุมความเร็วของรถให้คงที่ตามที่ผู้ขับขี่ตั้งค่าไว้นะคะ ระบบจะปรับความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าพร้อมรักษาระยะห่างให้เหมาะสมนะคะ โดยผู้ขับขี่สามารถปรับตั้งได้ถึง สี่ ระดับเลยค่ะ เงื่อนไขในการทำงานนะคะ ระบบนี้จะทำงานที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป และระบบจะยกเลิกชั่วคราวเมื่อความเร็วต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ หรือลูกค้าจะเหยียบเบรกหรือกด cancel หรือกดปิดระบบได้นะคะ การใช้งานค่ะก็คือนี่เราต้องกดปุ่มนี้นะคะ เพื่อทำการเปิดระบบ พอเรากดไปแล้วก็จะมีสัญลักษณ์รูปตัวนี้ นี่ โชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ทีนี้พอเราขับรถได้ความเร็วที่เราต้องการแล้วเราก็กดเซต ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะปรับรักษาระยะห่างตามรถคันหน้านะคะ ที่แบบปรับได้สี่ระดับ แล้วก็กดปุ่มนี้เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะรักษาระยะห่างประมาณไหน ทีนี้ถ้าคุณลูกค้าต้องการจะยกเลิกก็เหยียบเบรกหรือกด cancel หรือกดปิดระบบตรงนี้ ได้ค่ะ ระบบที่สามนะคะก็คือ อาร์ ดี เอ็ม วิช แอล ดี ดับเบิลยู นะคะ เป็นระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะคะ การทำงานของระบบนี้ก็คือระบบจะตรวจจับเส้นแบ่งเลนทั้งเส้นปะและเส้นทึบค่ะ หากรถเบี่ยงออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ระบบจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนบนมาตรวัด พร้อมพวงมาลัยสั่นเตือนและระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัยให้รถกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะคะ เงื่อนไขการทำงานของระบบนี้นะคะ ก็คือจะทำงานที่ความเร็ว เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ วิธีการใช้งานของระบบนี้ก็คือระบบจะจำว่าเปิดหรือปิดก่อนดับเครื่องยนต์นะคะ หากต้องการเปิดปิดระบบ ผู้ขับขี่สามารถกดไปที่ปุ่ม Safety Support ได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะกับ ซี เอ็ม บี เอส ก็คือเราเข้ามาตรงนี้ กดรูปบ้าน มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหมุนหมุน ไป นี่ Safety Support แล้วก็กด ปึ๊บ เลื่อนลงมาแบบนี้นะคะ อาร์ ดี เอ็ม จะอยู่ตรงทางด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดปิดได้ นี่ถ้าปิดมันก็จะเป็นแบบตัว off ไม่มีไฟสีเขียวๆ ถ้ากดเปิดก็จะมีไฟสีเขียวๆขึ้นโชว์ค่ะ มันจะกดปิดได้แค่สองระบบนะคะ ก็คือ ซี เอ็ม บี เอส และ อาร์ ดี เอ็ม ค่ะ ระบบอื่นๆไม่สามารถกดปิดได้ค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ระบบที่สี่นะคะ ก็คือ L-Class ค่ะ เป็นระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ การทำงานก็คือระบบจะตรวจจับเส้นแบ่งเลนทั้งเส้นปะและเส้นทึบนะคะ ระบบจะช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนตลอดเวลาค่ะ ถ้าผู้ขับขี่ขับเข้าใกล้เส้นแบ่งเลนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ จะมีสัญลักษณ์เตือนบนมาตรวัด และระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัยให้รถกลับเข้ากึ่งกลางเลนอัตโนมัตินะคะ เงื่อนไขในการทำงานก็คือเขาจะทำงานที่ความเร็ว เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ การใช้งานนะคะก็คือกดไปที่ปุ่ม L-Class เพื่อเปิดการทำงานนะคะ นี่ปุ่ม L-Class ก็คือปุ่มนี้นี่นะคะ พอกดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ โชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ เมื่อเรากดปุ่มเพื่อเปิดระบบแล้วนะคะ ระบบจะตรวจจับเส้นแบ่งเลนได้นะคะ เส้นแบ่งเลนบนมาตรวัดจะแสดงเป็นเส้นทึบนะคะ และสัญลักษณ์ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวไดจะขึ้นภาพไว้ให้ค่ะ ระบบที่ห้านะคะก็คือ เอ เอช บี เป็นระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ การทำงานของระบบนี้ก็คือระบบจะ ปรับเป็นไฟสูงเมื่อขับขี่ในที่มืดนะคะ หรือไม่มีรถยนต์ด้านหน้า หรือไม่มีรถวิ่งสวนทางมานะคะ ระบบจะปรับเป็นไฟต่ำเมื่อตรวจจับได้ว่ามีรถยนต์ด้านหน้า หรือรถวิ่งสวนทางมานั่นเองค่ะ เงื่อนไขในการทำงานนะคะ ก็คือระบบจะทำงานที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และระบบจะยกเลิกชั่วคราวเมื่อขับขี่ที่ความเร็วต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนที่ความเร็วสูงสุดนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือระบบจะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะคะ และสวิตช์ควบคุมไฟหน้าจะต้องอยู่ในตำแหน่งออโต้ ก้านสวิตช์จะต้องอยู่ในตำแหน่งไฟต่ำนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในตำแหน่งออโต้แล้วก็ไฟต่ำนะคะ ถ้าเป็นไฟสูงก็จะมีสัญลักษณ์โชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ แค่นี้เองค่ะ ค่ะระบบสุดท้ายนะคะก็คือ แอล ซี ดี เอ็น ค่ะ เป็นระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะคะ การทำงานก็คือเขาจะใช้กล้องหน้าตรวจจับรถที่วิ่งและหยุดในระยะ สิบ เมตรนะคะ เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว สาม เมตร จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนบนมาตรวัดค่ะ ระบบนี้นะคะจะทำงานทุกตำแหน่งเกียร์ยกเว้นเกียร์ P ค่ะ ค่ะไดขออนุญาตจบการแนะนำแล้วก็การอธิบายการใช้งานระบบ HONDA Sensing เบื้องต้นนะคะ หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลตกหล่นไดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดและโปรโมชั่นของ เอช อาร์ วี เดี๋ยวจะใส่ไว้ที่ช่องข้างล่างค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ